สวัสดีครับ คลิปนี้ทดสอบสินค้านะครับ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นลูกค้าที่ผมเคลมให้นะครับ เนื่องจากว่าสินค้าเสียหายนะครับ จากการขนส่งนะครับ ลูกค้ายังไม่ได้รับของเลยนะครับ ของพังระหว่างการขนส่งนะครับ ก็ทำให้ใหม่เลยนะครับ ถือเฉียงๆอย่างนี้นะครับ ถือเฉียงๆอย่างนี้นะครับ พ่นสเปรย์ไปนะครับพ่นแอลกอฮอล์นะครับ5 ครั้งนะ 1 2 3 4 5นะครับ ปิดฝานะครับ เขย่าแล้วก็จุด แค่นี้พอนะครับ ดังนะครับ ใช้งานได้นะครับ อันนี้แค่พ่นแค่5 ครั้งนะครับ ถ้าพี่อยากให้มันดังกว่านี้พี่เพิ่มขึ้นไปนะครับ พ่นเป็นประมาณสัก10 ครั้งก็พอนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ